เองอ่ะ อิงแลนด์ทำอะไรให้พี่ออครับ
จริง จริงจ้าจริงจ้า จำอากาศ
อ๋อทำยานอวกาศเหรอ ยานอวกาศใช่ไหม ใช่ไหมครับที่อยู่บนท้องฟ้าใช่ไหม
ใช่
อืมจะไปตะลุยอวกาศกันเหรอครับ
เราจะเอานี้ ลุยจากขา ก่อน
อวกาศลูก
เอาวากา
ครับ
เอาอันนี้ไปแล้วจะจน
แล้วต่อให้ใครอะครับ ของตัวเองเป็นรถไฟแล้วเนี่ยสวยจังเลย และอันนี้ต่อให้ใครครับ
จอดอากาศ
ให้ใคร
ให้
ต่อยานอวกาศให้ใคร
ดูอันนี้ไป
ให้ใครครับ
ให้ออกนกจะดี
อ๋อเหรอ อืมนกเหรอคะ
นก
แล้วทำไมลูกไม่ต่อเองอ่ะนี่พี่ออทำปืนนี่
นี่
อืม
ทะเลเรา
เออแล้วรังมันไปไหนอ่ะ
ยังอยู่นี่
นี่แล้วนาฬิกาไปไหนครับหาให้คุณแม่ด้วยนะ
นู่น
นาฬิกา เอามาต่อกันด้วยต่อนาฬิกาคืนแม่ด้วยครับ